สวัสดีครับ ผมพี่หมีนะครับ จากช่องเกษตรต่างแดนนะครับ วันนี้เนี่ย ผมก็จะ มาเล่านะครับว่าที่หายไปนะครับ ก็เพราะว่า ช่องเกษตรต่างแดนเนี่ย นะครับ มันโดน จะไม่เชิงกับลิขสิทธิ์นะครับ แต่ว่าโดนปิดกั้นในเรื่องของการลง ข้อมูลนะครับ ลงคลิปนะครับ เพราะว่า ตามเนื้อหาครับ ก็คือเกษตรต่างแดนนะครับ ก็คือหลักๆก็คือจะเอาข้อมูลของ เวียดนาม นะครับ พวกเกษตรกรนะครับของ เวียดนามเขาใช้งานเขา เ, เลี้ยงนะครับ หรือว่าเขาทำกิจกรรมทางการเกษตรยังไงนะครับ ผมก็จะเอาแง่มุมของส่วนนั้นนะครับมา เผยแผ่ใน ของประเทศเรานะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็ พอ YouTube เขาเริ่มปิดกั้นการ ลงคลิปนะครับ มันไม่ผ่านนะครับ ผมก็เริ่มที่จะมา ปรับปรุงนะครับ แล้วก็เอาข้อมูลนะครับ ตอนนี้เนี่ย ผมก็เริ่มที่จะ ทำ เกษตรนะครับ ผมก็หันกลับมาทำคลิปนะครับ ที่เป็นเกษตรที่อยู่ในประเทศเราเนี่ยนะครับ โดยที่ผม ทำเองนะครับ ก็ มันจะมีคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็เริ่มที่จะทำคลิปใหม่ๆออกมานะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการการถ่ายทำ นะครับ ก็ที่หายนะครับที่ ถูกปิดกั้นถูกอะไรไปอย่างเงี้ยครับ มันก็ค่อนข้างที่จะ ไม่มีเรื่องของรายได้เนาะ รายได้ ของ YouTube นะครับ ก็โดนปิดไปด้วยนะครับ เขาเพิ่งที่จะกลับมา เปิดนะครับ ให้สามารถลง คลิปได้ใหม่ๆเนี่ยนะครับ เมื่อต้นปีนะครับ ทีนี้เนี่ย ปีนี้เนี่ยผมก็เริ่มที่จะทำ คลิป นะครับ คลิปแรกนะครับที่ผมจะลง นะครับ ก็คือ จะเป็นคลิปของ การทำนาโยน นะครับ การทำนาโยนนะครับ แล้วก็ การ กระบวนการของนาโยนทั้งหมดนะครับ ซึ่งปีที่แล้วนะครับผมได้ ศึกษาแล้วก็ได้ทดลองทำ ครึ่งหนึ่งของแปลงนาที่ผมมีอยู่นะครับ ก็ผมก็จะถ่ายเป็นขั้นตอนเป็นช็อตเป็นช็อตนะครับ ให้พี่ๆน้องๆนะครับ ทุกๆคนเนี่ย ได้เห็นนะครับ แล้วก็ได้ศึกษาเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ว่า นาโยนมันทำได้จริงไหม นะครับ มันทำแบบ กระบวนการที่เป็น เชิงพาณิชย์ หรือว่าในปริมาณที่เยอะๆได้ไหมนะครับ ก็ ผมก็จะถ่ายนะครับ ถ่ายทำให้ดูว่า มันทำง่ายหรือทำยากนะครับ อืม ก็ฝาก ขอบคุณนะครับที่ ทุกการติดตาม นะครับ ทุกข้อมูลนะครับ ที่มอบให้กันมานะครับ ทั้ง พี่ๆน้องๆที่ สนใจในเรื่องของ การเลี้ยงปลาไหล นะครับ ก็มี ข้อมูลที่ผมเอามาจากเวียดนามเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะให้รายละเอียดได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็ มี พี่คนนึงนะครับ ที่เขาเอาไปทำทดลองทำ ตามคลิปตามขั้นตอนนะครับ ทุกวันนี้เขาก็ทำได้ แล้วก็ได้ขายจริงนะครับ แต่ว่าเขาก็ทำในเชิงของ เอ่อ เกษตรแบบพอเพียงนะครับ ก็คือเพิ่มรายได้ของปลาไหลตัวเนี้ยเข้ามานะครับ ผมก็ยินดีนะครับที่ พี่เขาสามารถทำได้นะครับ เรียนรู้ จากคลิปนะครับ เขาก็เข้ามาตอบในคอมเมนต์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ก็ ผมก็พยายามอ่านนะครับ ทุกคอมเมนต์ บางคนก็ด่านะ <laughs> ผมเข้าใจนะครับ คือ ถ้าตาม ความหมายของ เนื้อหาของช่องเลยก็คือ มันคือเกษตรต่างแดนครับ ผมไม่ได้ทำนะครับ ผมไม่ได้สามารถไปถ่ายที่ต่างประเทศนะครับ ก็เป็นคลิปที่ผมเอามาจาก เวียดนามซะเป็นหลักนะครับ เอามาเพื่อที่จะมา ให้ พี่ๆน้องๆเป็นเกษตรกรในประเทศไทยเราเนี่ย ได้รู้นะครับ อย่างเช่นการเลี้ยงงูเห่า การเลี้ยงงูสิง นะครับ ก็มีคนดูเยอะนะครับ ยังไงอ่ะ ก็มีเยอะนะครับ คลิปที่ ที่มีคนติดตามนะครับ มีเนื้อหาที่ มีคนดูเป็นหลักล้านเนี่ย ก็หลายหลายคลิปนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว มันเป็นเรื่องของเกษตรนะครับ ที่ ให้ความรู้นะครับ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้พูดหรือไม่ได้บรรยายนะครับ ก็ ยังไงก็ขอโทษนะครับที่ อาจจะไม่ได้ถูกใจสำหรับหลายๆคนนะครับ แต่ก็ตามเนื้อหาของช่องนะครับ ก็คือเกษตรต่างแดน นะครับ ไม่ใช่ คือในประเทศไทยเนี่ยบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ทำอย่างนี้ นะครับ อย่างเช่นการเลี้ยงปลาไหลอย่างเงี้ย เลี้ยงในปริมาณที่เยอะมาก เลี้ยง ให้ เนื้อบด เนื้อไก่บดอะไรพวกนี้ เขาก็ทำได้ แต่ในประเทศไทยก็ยังเลี้ยงในเชิงของ กึ่งธรรมชาติ นะครับ ก็มันก็แตกต่างกันนะครับ ยังไงผมก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกการ ติชมนะครับ ก็ผมก็ขอสัญญาว่า จะพยายามนะครับ ทำให้คลิปใหม่ๆนะครับ ออกมาให้ ถูกใจนะครับ ให้เนื้อหาสาระ นะครับ แก่เกษตรกรครับในประเทศเราให้มากขึ้น นะครับ ทุกวันนี้ผมเริ่มนะครับที่จะปลูก เริ่มปลูกป่า นะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีการเตรียมพื้นที่เล็กๆนะครับ ไว้ทดลองปลูกนะครับ ก็จะเป็นการที่จะ ทำคลิปในวันข้างหน้านะครับ เหมือนโคกหนองนานะครับ ก็เกษตรกรนะครับ ผมก็เป็น เกษตรกรวันหยุดนะครับ ผมก็ทำมีเวลาทำแค่เสาร์อาทิตย์นะครับ วันทำงานไอ้วันธรรมดาผมก็ทำงานนะครับ ก็ อาจจะใช้เวลา ช่วงวันหยุดนะครับ บางวันก็ไปทำอาชีพเสริมนะครับ ก็ไปขับรถ ขับแก๊ปนะครับ ในเมืองนะครับ ก็เพิ่มรายได้นะครับ แต่ก็ หลักๆก็คือเราลงทุนกับการทำเกษตรนะครับ ก็ มีเนื้อหาสาระ ตัวไหนนะครับ ผมก็จะพยายามเอามา ถ่ายทอดในวันข้างหน้านะครับ ไงก็ขอบคุณนะครับทุกการติดตาม ขอบคุณครับ